เอาชีวิตรอดในป่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าดงดิบนะฮะ เราเดินมาก็นี่แหละ เจอบ่อน้ำแห่งหนึ่ง <laughs> โอเค ปลายุบยับยุบยับเยอะเลย โดดดองดองอยู่ เอา กับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราทำ ที่ดักปลาไว้ โอเค เดินไปเลาะดูสิ ได้อะไรไหม เอา โอ้หามึงเอ้ยมาที <laughs> โอ้ วางแรงเกินไป เอา ดูก่อนเราได้อะไรวันนี้ อันนี้มีแพด้วย โอ้ปลาอยู่ใต้เต็มเลย โอ้ ได้ หอยเซอรี่หนึ่งอัน แต่เราไม่เอา ข้างในมีอะไรไหม โดนอะไรสักอย่างไหม ได้กุ้ง3ตัว <laughs> เอาก็ว่ากันไป ไม่ค่อยหมานเนาะ โอ เค ไปต่อไม่รอแล้วนะ โอ้หามเลยเอาเลยไปตามองศากล้อง ที่เด็ดเราต้องเป็นอันนี้ ปรับกล้องก่อนช่วย มันชิบหายเลย เอาเนี่ยเห็นละ กึกกึกกักกักอยู่บนไหน <laughs> อ้าวโอเคอันนี้เราดักไว้นะฮะ เราทำเงาะไว้ เรามาล่าก็เรียกอะไร ล่าสัตว์ น้ำอาหาร เกี่ยวก่อน นี่ มันยกขึ้นมาเลย ฟับ โอ้โหเต็มเลย นู่น โดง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 อยู่มันเลย ได้อะไรมาบ้าง โชคเลย ดูสิ เราได้อะไร เอา กล้องนี่ก็เหลือเกิน นี่แหละ สิ่งที่เราได้ อุ้ย ไม่ได้ซะ นี่คือสิ่งที่เราได้ ได้กุ้ง นิดหน่อย ได้กุ้ง อ่อเยาะหนึ่ง อ้าว นี่คืออุปกรณ์ หากินของเรา กล้องเดี๋ยวเอาทิ้งซะเลยไม่ work เลย อุปกรณ์หากินของเรานะฮะ แฟบ ทีนี้ เราก็มาอ่อยเหยื่อมันไว้อีกนะฮะในการให้อาหาร พาไปให้อาหาร นี่คือการให้อาหารปลา น้ำมาเลย โอ เค เราก็ให้ไป รอบบ่อเลยโอ้ เรียวถามมาก กล้องเด้งดึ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 ง เอาชีวิตรอดในป่าเอา เราก็ต้อง ป่าดินเลย กับวิถีชีวิตของเกษตรกรไทย ตื่นเช้ามานี่ก็ต้องนี่แหละเวียกที่เราทำในช่วงยุคโควิด อยากจะมาหากินอย่างนี้เด้อ คำเตือนอย่ามาลักขโมยของกันนะว่าดิเอา โอเค แค่นี้แหละ บายบาย ว่า สวนผักสวนครัวของข้าพเจ้าเอง ที่อยู่กลางป่า แล้ว